ขายที่ส้ม
คนขาย
หนึ่งเดียวในเชียงใหม่นะครับ
ไอ้นี่ขอทายหูคนนะ
นี่ฮะ
คนขายนะคนที่ในรั้วเจ็บอ่ะ
โอเค ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอขาย
เนี่ยโอไอเดียครับไอเดีย
มี
นี่ฮะ
คนขายเลยคนไทยไทยมาของ
โอ้ย
ไปกรุงเทพอ่ะ
นี่ฮะ สุดยอดแตะ อันนี้ผมถ่ายวิดีโอนะฮะ ตั้งหลังครับตั้งหลังนี่ ที่สำคัญนี่ฮะ ที่หัวครับโอ้โหสุดยอด มี ยาพารากับมีน่ะ พึ่งน้อยกับมีก๊อกน้ำกับมี ลีโอกับมี เข้า
ยัง
เพราะว่ากาแฟ
น้องไม่เอาอย่าโฆษณาบอก
โอ้ยเนาะ
กาแฟ
โอ้สตางค์กับมีเฮ้ย
กาแฟ
ก็ได้แดงๆนั่น
เออสตางค์กับมีเนี่ยปลานี่ก็มี โอ
อันนั้นมั้นต้องไปปิ้งเหรอ
ฮะ
อันนี้มันดิบ
อันนี้
หนึ่งเดียวในเชียงใหม่นะครับ
อันนี้อันนี้แผ่น เอาไปถูกสนา
ปกติปั้นได้กี่กิโลครับเนี่ยไป
ไป
วังค่ำเลยกะ
หืมผมไปอย่างนี้ ร้อยห้าสิบโล
ก็เจ้าเหรอ
ร้อยห้าสิบกิโลตายแล้วกู
เนี่ยผมไปเชียงดาวเว้ย ไปเชียงดาวเที่ยงสิบห้าเดี๋ยวไป
อ๋อ
แล้วนี่แหละไป
นี่เข้าบ้านเที่ยงว่ะ
นี่แหละไป
เออ
แล้วแหละ
นี่อย่างนั้น
ใช่ตรงนี้
เอชีวิตดีน่าอิจฉาได้ไม่ต้องแยกกันนะเนาะ
ขายที่ส้มเจ้า
ก็เต็มที่อ๋อขาที่ส้ม
ไอ้ส้มได้จาน
ผมว่าขายที่ส้มตัวอ่ะแม่ก็เอาใส่ที่ส้มทั้งร้อยที่ส้มอ่ะ
เอาแค่ เจ้าเจ้าในสามร้อย
โอ
เจ้าไหน
ได้สามร้อย
้
ได้สามร้อยบาทละ
ปลาย
ฟันไปตัวไข่ไปตัว
แม่
หมดแล้วเขาก็ไปเรื่อยๆ โอ้ยชีวิต
ได้สตางค์เลย
ได้สุขภาพเลย ได้สุขภาพ
อันนี้ตามที่ส้มเนี่ยที่ส้มหอย มันนี่แบบได้มันนี้
อะไร ที่พวกนี้อ่ะ ไหน
วันจันทร์ก็มาแว่เนอะไอ้ที่ส้มนะวันจันทร์เนอะ
อ๋อ
จานนะ
เออวันโหคนเขาย่าง
อ๋อ
จะเข้าภาษาขายหมดอ่ะ
เลยละ
สี่สิบบาท
เออ
เอาวะพอแปดบาทนะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยินดีที่รู้จักครับผมก็อาหารไรแต่ละอาหารแถวนี้ผมก็เออประกล้าตัก
เออมีคนเขามีเป็นเอกลักษณ์ของมันอ่ะ
ผมก็ เออ
การทานใส่นี่ผมคนเดียวแล้วคนลง
ผมว่า
ผมคนเดียว
แต่ก็หันที่มันเป็นเรือไม่ใช่เหรอที่เป็นเรือแต่ก่อนนะช่วงหัน
ไอ้เงี้ยเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย
มีหลายมีหลายม่วง
อ๋อมีไหลหมวกกะ
เอาใบอ่ะมีถึงสิบสี่สิบห้าใบอ่ะ
หลายไร
มีสิบห้าใบโอ
มีหลาย
แล้วแมว้อ่ะลาดตายไปเอาเดี๋ยวมันโดนหลงล่องไม่ใช่ดอก
โอ้ไปเป็นยัง
ไม่ใช่ดอกว่ะ
อ่าฮะนี่ครับ
เจ้าไม่ชอบนะ
อยู่ที่เดี๋ยวเนี่ย ที่คนชอบอ่ะ ผู้หญิงเยอะ ต้องไปเขากวางนะเขากวาง
เออ
สร้างเขาไปห้าร้อยอ่ะ
อ๋อ
ได้ปมไป
ครับ
แล้วเขาใจเล็กเสริมไหมเนี่ย
เออ
เสริมไม่แข็ง ถ้าฉี่พ่นฉี่พ่นแล้วผมเอามาเอาเทปเทปใส่ปันปันปันน้ำ
อืม
ก็ฟ้าสีส้ม
ครับ
ผมพ่นพ่นแรกจุ่มอย่างนี้น้ำมันพอหรอก
เออเออ อันนี้เป็นบะเป้านะครับเนาะ
อ๋อ
อ๋อเป็นหมวก
ก็ก็ทำทำเองอ่ะ
หมวกบะเป้าใส่ยางในรถ
มีขาย ก็มีขาย
มีหางนกอ่ะ
อย่างไหนก็เป็นฮัดเดีย ถ้าของอย่างอื่นใส่แด้ เป็นมันเป็น
เออเออเออ
หาน้องจอกจะไปขอมา
เออ
ตกแต่งได้นะ ดูไอ้เยี่ยมันอ่ะตกแต่งได้หมด
โอ้วันหลังได้ไปแฮมถ้าได้ปาร์ตี้เป็นเฮือนะผมชอบเป็นเฮือน่ะ
ได้ปาก นะเฮียน่ะ
ไอ้ไอ้ต้องใส่วันละใบ
ครับ วันละใบวันละใบเนี่ย
เฮียเฮียกลับน่ะ
ของสามกัน
เนาะมันละหงเลยอ่ะ
เออผมชอบผมชอบผมชอบที่เป็นเฮือผมเคยหัน
นี่หลายใบ
แต่ไม่ได้ตักสักกำอ๋อนี่น้ำบันนักนะครับเนาะ
นะ
น้ำผึ้งน้อยยังมีน้ำอยู่อ่ะ
ช่วงช่วงวันช่วงวันเจ้าของเจ้าของใส่อ่ะถ้ามันขึ้นดอยขึ้นหัวใส่หัวใส่
โอ้ย
มันมันจะไหลมันมันหัวมันดิ่งอ่ะ
เออ
อย่างคนที่ใส่โย่งยองหัวนะครับ เอาความมีความสามารถ
ครับครับ
เอาของขายด้วยอ่ะ
ครับผม
อันเนาะ เก่งนั่นเนาะเนี่ย
แกมองไปนี่ก็หลายบาทแล้วนี่
ไปเชียงรายอ่ะใส่ใส่นี่ใส่นี่เชียงรายเชียงเชียงเป็น
ครับผมขอบคุณครับผมที่ได้รู้จักครับผม
ที่เป็นที่เป็น
สุดยอด
ที่เป็นเขาเนี่ยเขาว่ากันเนี่ย
เจ้าไอ้นะ ไอ้เจ้าไอ้นะ
ที่เป็น ผมที่แรกบุญยืน
บุญยืน
บุญยืนขับซาม
แล้วก็ห้องไอ้ไอ้ไอ้
แล้วจื่อจื่อแล้วมวยจื่อรีซอร์สองเรียนน่ะ
ฮะกินน้ำมวยดิฮะคนชอบน้ำมวยเก่าแล้วนี่ตายแล้วกู
ที่เอาวันที่ละ
เออ
มวยสว่าง ที่ละ
อ๋อตะกอน
แต่ก่อนครับ
ในก้อนน่ะ
แต่ก่อน
ผมเรื่องอันนี้หกสิบอ่ะ
ครับแต่ก่อนชื่ออย่างครับที่เป็นตีมวยน่ะ
รีซอร์สองเรียนน่ะ
รีซอร์
ที่สี่โมง
สมเด็จมาศ
ครับสองเรียนน่ะ
โอ้ยเนาะ
อยู่ไม่ชา ไม่ชาของงานเขาจะจัดโรงงาน
ไอ้อ่านเมียก็จะ
งานพวกไปอ่ะ
ไอ้อ่านเมียแต่นี่ถ่ายรูปก็
งานกับเนี่ยเมื่อเขาจะ
ก็ว่าไม่ได้ค่อยหันภรรยาว่ะ
ไอ้บ้านหง
ภรรยาเป็นคนจะได้ค่อยหันใจได้เนาะ ถ้าศิลปศิลปะขนาดเนาะ
เมียคนบ้านไหน
บ้านในกองเนี่ย
อ๋อไอ้ไอ้เป็นคนบ้านนงไอ้เป็นคนไหน
ก้อนผมอ่ะก้อนหลงเส้งเนี่ย
อ๋อบ้านเฮาเหมือนกัน
ก็มา
เซ่
ก้อนผมมาเหี่ยวสาวนี่ ถ้าแบบก็ไปหาเข้าหาไปวัน
เอ
ที่เราเพิ่งหาเข้าบ่าวก็ด้านอ่ะไปได้เมีย
อ
เลยได้มาอยู่นี่น่ะนะยิมกวาง แม่กวาง
ครับผมคลิปนี้ก็เราก็ได้รู้จักไอ้บุญ
แม่กวาง
ตอนนี้เขาเอามือหรอ
ยืนนะครับ นักมวยเก่านะครับผมนี่ฮะมาดูอะไรฮะโอ้โห ที่จริงผมก็ปั่นรถถีบครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้สร้างอย่างปลื้มแบบนี้ฮะ
เอาหัว เอาก็ได้ไหม
ปกติผมปั่นไปแม่กวงครับ
อ๋อ
ต้องไปแม่กวงกับปิ๊กแหมา
วันที่นี้มันจะมีชีวิตชีวาสุขภาพ ใจเขา
ครับครับ
ไปด้วยใจหรอกไปดีกว่า
<laughs> ผมม่วนผมม่วน
ใจใจรักใจรัก
โอเคครับ
ไปด้วยใจรักอ่ะที่แฟนเขาไปมุ่นอ่ะ
ครับที่ให้จักโอ้ผมชอบชอบชอบผมได้สัมภาษณ์แล้วโอเคครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ <laughs> เราจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะซื้อข้าวแตนนะครับผม ซื้อข้าวแตนให้ภรรยาครับอืม นี่ฝากให้เมียครับผมครับผมดีครับ
น้ำจานก็มาแหละ
นี่นะฮะฝากให้เมียนะครับ
น้ำจานก็มาแหละ
นี่เป็นกระมังเลยนะครับนี่โอ้ย
นึกว่าห้าสิบหกสิบละกัน
ข้าวแตนข้าวแตน
หกสิบไม่เกี่ยวเนาะ
หกสิบยังเจียวเฮ้ย
เนี่ย
หกสิบไปถึงไหนได้
เนี่ยแม่ค้าขายข้าวแตนครับแม่ค้านี่ฮะ
วันนี้ร้อยโดน
โอเคครับผม
อันนี้ร้อยโดนเกี่ยว
ขอบคุณครับ
แข็งแรงว่ะ
วันครึ่งไม่ยากวันก็ไม่ยากนะ
โค
ครึ่งอ่ะถึงม้วนเกี่ยวเลย
นี่ฮะ ปวดสุด
ร้อยโดนอ่ะ
ขึ้นดอยอ่ะ
ร้อยโดนนะ เราเราย่างไป
ขายเพียวมีไข่เพียวน้ำผึ้งนะครับผมน้ำผึ้งน้ำผึ้งแต่บะแต่บ่หูเนอแต่ครับ ใส่น้ำตาลแต่แต่หรือว่าอย่าได้บะแต่แต่บ่หูเนอ
จะหกโมงไปเก้าโมงอ่ะ
ครับผม ครับผม คลิปนี้เอาข้าวแตนไปกินนะครับ
ห้าโมง